ไม่รู้ว่าขี้อยู่ขอโทษด้วยค่ะ
Why do you attack me because you're black?
อะไรนะมึงไม่ชอบพี่พี่ของกูเหรอ
แนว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 
เฮ้ยอย่า
เออ ยาบ้า ผิดกฎหมาย
Resident Evil Revelations.
It's not working.
มึงจะโดดลงไปเหรอ น่ากลัวมากโคตรกลัวเลยตอนนี้ไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อนอาราเบะก็ไม่น่ากลัวเท่าเกมนี้นะไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> พี่โจบอกอยากใส่เดี่ยวกับปอมแปม
ก็มาดีมาเลย
ใครเปิด night vision
อ้าวไอ้เหี้ยคิดเข้าไปอยู่ในนั้น
มันมันสนใจแต่กูจริงๆเนี่ย เนี่ยมันไม่สนใจปาร์เกอร์เลย
Energy matrix on itself.
ไอตัวเมื่อกี้มันแบบว่าโดนโดนเลเซอร์แล้วก็โดน
Following the incident, it is now two thousand five,
นี่เราอยู่ในปี สองพันห้า
and a simple call
แล้ววะกูเพิ่งหนึ่งขวบเอง
return.
ไม่หยิบมาจากตรงไหนเนี่ย
ก็กระบอกจากตูด
ตูคือช่องเก็บของของตัวละครในเกม
และเป็นตัวผู้หญิงอ่ะ
ก็ตูดมั้งไง
อืม นมไม่ใช่เหรอก็เห็นอาคาเนะเอาโทรศัพท์ออกมาจากนมอยู่
เฮ้ยอย่าพูดถึงเมียกูไม่ดีไม่ดี
อะไรของมัน
อะไรอ่ะ
ไอ้แค่ยูชโต
Scan the carcasses on the beach and send me your.
มันมองกล้องด้วย
อุ้ยเลยไปเช็คทั้งสองภาคโคออฟไม่ได้อ้าว
อ้าว
อ้าว
แล้วกูซื้อมาทำไมอ้าว
อ้าว
อ้าว
ไอ้ควยอุ้มไอ้เหี้ย
เดี๋ยวต้องหาค่าเสียหายพี่ปอมกูอีก อ้าวลงเลย เฮ้ลงเลย เอาปิดให้กูด้วยขอบคุณครับ Why
แล้วไม่จะเจอแต่ไอ้ตัวเหี้ยนี่วะเนี่ย
ซอมบี้แล้วเมื่อไหร่จะพอร์ตเอาเบรก
ไม่พอแล้วมั้งทำรีเมคไงอาจจะไม่รีเมคก็ได้ใครจะไปรู้
โถ
ไม่กูเปิดทำควยเลยเนี่ย
เอ้ยยังอ่ะ
ใครวะเนี่ย อ้าว อ๋อ ไม่น่ารอดแล้วล่ะเธอน่าจะเป็นคนขององค์กรอื่นองค์กรอะไรองค์กรต้มไก่
อ้าว เต็มเท่าไหร่
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
โย่ โย่
เออ
ไปอุ้ยเฮียพ่อมึงตกใจหมดไอ้สัตว์
Chris?
เอออุ้ย sorry
เลยอัดไมค์ขนาดนี้
ผมอยากจะขอโทษใจจริง
ใครเลยวะ
ฮ่าฮ่าไปเลยวะ
ปลดยศไอ้แจมเป็นที่เรียบร้อย
ฮ่าฮ่ากูเอง
เฮ้ยเจสสิก้าเจสสิก้าเฮ้ย
ไหนขอเข้าไปสยบข่าวปลอมก่อนแป๊บนึงถ้าภาคสองมัน co-op ไม่ได้ก็เท่ากับกูเสียตังค์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟรีๆหรือเป็นโค้ดมาจะ
อ่ะแล้ว refund ไม่ได้
refund ไงล่ะ
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ย
เออก็ไม่แปลก หอนเหมือนอยู่
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยกระโดดมาไม่ได้เอากระโดดได้เนี่ยวะเฮ้ยเบล เบล เบล
Shit!
Chris, are you okay?
It's just my leg. I'm not going anywhere for a while.
วายไอควาย Revelation สองมัน co-op ได้เฉพาะคอนโซลแบบ split screen
เดี๋ยวกูต่อสายแลนจากบ้านกูไปบ้านมึงก็ได้ใช้ยาไปกิโลหน่อย delay ก็น่าจะสักสิบวิอะตอบโต้ทีนึงสุดท้ายกูก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้มึงใช่ไหมเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรวะ
คลังไงคลัง
เป็นเหี้ยอะไรวะโอ้นิดเดียวเองพี่ไม่เป็นไรร้อยสิบเองกูจ่ายได้แล้ว
เย็นแล้วเสียงหลายๆอย่างดัง
อ่ะ
มันไม่ได้ตั้งคีย์บายไว้เปล่า
กับหันหลังไม่น่าใช่มั้ง
อาจจะใช่ก็ได้ไอ้กับหันหลังอ่ะกูว่าไอ้กับหันหลังแน่ๆเลย
แล้วมึงใจ quick turn ในการหลบศัตรูนะคิดเหี้ยอะไรอยู่กด space บะ มึงใช้ปุ่ม quick turn ในการหลบมานะกูกดพลาดคือกูหันหลังให้ศัตรูเลยนะ
ขันตูดมา เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวทีวีไอ้เหี้ยทีวีแมน เฮ้ยเหี้ยทีวีแมนมันลุกไปแล้ว
มันเปิดประตูไม่ได้กูรู้ เยี่ยมเลย
I wish I had my weapons.
เห็นไหมมันไม่มันไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกมาก็สปอนเอาดีวะ
มันไม่ <laughs> ไม่รู้ว่าขี้อยู่ขอโทษด้วยค่ะ กูกดหลบแล้ว
ยำยำยำ เหี้ยอะไรแจมมันเหี้ยแล้วว่าอูเอมโซเวสอะไรของมันวะน่ะไอแจมเจอทีวีแมนทีเดียวเปียกเลยเหรอ เอ้ยมีของขยับไปแล้วพวกเราเงียบ
เอาขวดไวน์แบบทุบให้เป็นปากฉลามแล้วเอาไปแทงมันได้ไหมแล้วแบบหมุนตัวอะไรเงี้ยหมุนตัวแทงเข้าแอนิเมชันตายเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย โย่ ว่าแล้ว มึงตาย เราจะ <laughs> มีทุกภาคจริง ปลดล็อกประตูแล้วโอ้ ตรงนี้ตรงไหนนะ โอ้ โอเคไม่รู้อยู่ดีตรงไหน ตกใจจังเลย
Even the F P C
มันเหมือนหน้าใน Roblox อะ
coverage
หน้าผู้หญิงใน Roblox อะ
can exist thanks to groups like that.
เอาออกไปได้เอาเฮ้ยมามา
So sad Steve Jobs died from Ligma.
ลิกมวด
Ligma
Why do you attack me because you're black?
อ่ะข่าวหลังจะปลิตอนในไลน์กูนะยี่
มันเป็น drive ตีกับแบ็กอะไอ้แล้วแบ็กก็ถามตีกูทำไมอะ drive ก็บอกว่าเพราะมึงโทษครับเอาเพราะมึงเป็น black ไง
อ๋อไอ้ไดรฟ์เป็นตำรวจ
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นดิไอ้เหี้ย
ก็ก็ไดรฟ์เป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่ logic นั่นเว้ยควายเอ้ย
หุย อ๋ออ๋อโดดไปแล้ว เฮ้ย ยา
ว้า
นี่ไง hunter มันเป็นกบต้นแบบมันจะกบไม่หรอนี่ก็งูฮะ
ตลกราคาแบบนี้
ตลกมากเลยค่ะ
เออเหี้ยโรบอก
ควยเฟรมบอย
เฮ้ยมูฮะฮะ มูฮะ
เห็นปีนี้เขาบอกสงกรานต์หนึ่งเดือนด้วยนะ
เนี่ยเวลาอยู่แต่บ้านละ
อ้าวปกติก็อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
เหี้ยอะไรนับเลย
จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำด้วยเวลาเวลาจะอาบน้ำออกไปข้างนอก <laughs> เอาสบู่ไปด้วยเอาสบู่ไปข้างนอกครับสาดน้ำเลยครับแล้วก็ถูแล้วก็สาดน้ำเลยครับ
โชว์ควยด้วย
ไม่โชว์ดิ
เออพี่อุ้มเห็น leak ใหม่ยังแคปคอมเขาประกาศว่าจะเอาไลอันกอตลิงมา mocap เป็นลีออนอ่ะ
เนี่ยบอก I drive
ฉันให้เวลาห้านาทีห้านาทีฉันเกี่ยวแต่ที่เหลือฉันไม่รู้ด้วย
ฉันไม่พกปืน
ฉันพกปืน
ฉันไม่เกี่ยวข้องกับการปล้น
ฉันขับตือดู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  คุณเป็นเพศอะไรอ่ะผมเป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมวันก่อนดูกิจแมนยูนิเวิร์สที่ตูดลิกาเต็มเลยเฮีย
อุ้ยอาคาเนะเมียกู
ใคร
อาคาเนะ
ใครถามไอ้เฮีย
ผมสั้นใส่แว่นนมใหญ่สเปคกูเลย
อะไรของมันอู้อู้
แหม
นิกามันใหญ่แต่ขา
เป็นดีฟอสเบอร์ อู้อู้เป็นดีฟอสเบอร์
อาคาเนะมันใหญ่ใหญ่นมด้วย
อู้อู้เป็นดีฟอสเบอร์
นี่กูมาถึงที่กูต้องมีอารมณ์กับตัวละครสองดีแล้วเหรอวะ
เอ้ากูเห็นมีนานแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
เฮ้ยไอ้แจ๊บบอกเราล้างไม่ออกต่างหาก
ว่า
นาน
ไอ้เหี้ยนี่ชอบเล่นของอันตรายนะ
นั่น แล้วเอ้ยทุกคนเงียบ
มึงว่ายังไงนะ
ใครเปิดกิจแมนวะน้องเดียวกูเบียวแตกเลย ไอ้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 ที่ขำเมื่อกี้
ถ้าถ่ายตอนมันเป็นศพแล้วมันได้แต้มน้อยเนี่ย
กูกูถ่ายตอนมันเป็นตอนมันเป็นไปแล้วนี่
ถ่ายรูปจูแล้ว
อะ
<coughs>
เฮ้ย
ว่าแต่เมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรกันนะ
เรื่องจิ๋วไอ้เหนือ
อ่าถ่ายถ่ายรูปแล้วได้แต้มเยอะจูควยเลย
อุ้ยสีทองผิดกฎหมายด้วยยาบ้า
ผิดกฎหมาย
<laughs>
เฮ้ยพี่อุ้มมีคนถามอ่ะเมื่อไหร่จะไลฟ์อลันเวกสองครับ
ใครถาม
มาดูเอาเองกัน
แบรนด์มันออกดีไหม
อ่าฮะก็โดนกูไปเลยละกันตัว
เฮ้ย
สามร้อย
เออลิกาในกิจแมนยูนิเวิร์สเขาใส่กางเกงในปะวะเห็นโชว์ตูดทุกรอบ
วัด
แป๊บหนึ่งนะไฟกูเป็นอะไรไม่รู้ ทุกคนครับไฟห้องกูเสียกูต้องเล่นเกมแบบมืดๆอย่างเงี้ย
ไอ้ดำ
ได้เอ้ย
เฮ้ย
ประตูถูกบิดด้วยกลอน
ฮะ
ถูก
พูดใหม่ดิ
ถูก
ถูกบิด
ถูกบิดด้วยกลอนถูกปิดด้วยกลอน
ถูก
กลอนอะไรอะ
วะ
กลอนสี่สุภาพเหรอมันมีทางที่ฉันจะเข้าไปในนั้นเข้าไปในน้ำ
วะ เชี่ยกำเนิดจากน้ำรวมเรืองพวงคูมวยรวมรวนพวนคุยเอเกาคามอาเบอาจารย์มาวินกูฟังจนร้องได้
แสดงว่าดูบ่อย
ใช่
อ้าว
ว่ามึงเป็นเกย์แง่เลยวะ
<laughs>
เออผมมีรูปนั่นเลยอาจารย์มาวินแบบใส่กางเกงอ่ะไอ้รูปกำเนิดจาก
เฮ้ย
วอด
น้ำ เฮ้ยหยุดวิ่งแล้วสับปืนนี้
คอลิตี้ไงพวกไทยหาชอบทำกัน
Plants versus Zombies นี่พวกพี่ชอบต้นอะไรมากที่สุด
ต้นกล้วย
แผ่นเบียร์ตมีบ้านพ่อมีต้นกล้วย
เมื่อไหร่พี่อุ้มจะมีสปอนเขาบ้างเนี่ย
มึงก็ดูทำตัวดิเฮียสปอนหน้าเข้าไหมล่ะ
เจ้าอื่นก็ได้แบบบริการขาย Steam card อะไรเงี้ย
เราอะบัก
บอกเลยนะถ้าพี่อุ้มรับโฆษณาไปพนันอ่ะแม่งรวยไปนานละแม่งไม่ทำยูทูบให้พวกมึงดูหรอก
อะไรอะ
ถ้ากูหิวตังค์กูทำไปนานแล้วไอ้เหี้ย
นี่หิวไหม
หิวเฮ้ย นี่มัน
เฮ้ย สไนป์สไนเปอร์
เอ็มสี่ศูนย์เอ
เอ็มสี่
หนึ่ง โอ้ใช้ชื่อจริงซะด้วย
เขาซื้อมามั้ง
ซื้อมาไม่เหมือนเกมเหี้ยอะไรไม่รู้เล่นเล่นอยู่ทุกวันชื่อปืนขัวอะไรก็ไม่รู้อ่านยากชิบหาย แซงเข้าไปด้วยค่ะในคลิปคิดว่าสปอนเขาจะเข้าเหรอพี่
ไม่น่า G Fuel อร่อยเออ G Fuel เข้าก็ได้นะ
เชื่อดิพอจีฟิวเข้ากูกูกูคงไม่ได้แดกอยู่ดี
เนี่ยก็พูดแบบเนี้ยแล้วเขาจะเข้าไหมอะ
กูก็ไม่เข้าไงถ้าทำตัวอย่างนี้ต่อไปเนี่ยคงคงโตยากอาจจะไม่โตเลยก็ได้
ตออย่างเดียวไอ้เหี้ยหัวตอไอ้สัตว์ติดคุก
ไปยาก กูไปบอกเพื่อนเฮ้ยกูรู้จัก DeltaFrostz นะเว้ย
แล้วมันก็จะแบบใครวะ
ใครวะ
ใครวะ
ไอ้เหี้ยนี่ใคร
ก็ยูทูบเบอร์หมื่น sub ไงที่มันชอบเล่น อาร์ อี อ่ะอ๋อพี่
อะไรนะมึงไม่ชอบพี่พี่ของกูเหรอ
โอ้ยเหี้ยปิดไลฟ์พวกเหี้ยนี่แล้วไปดูไลฟ์สดตุยดีกว่าเว้ยไปแล้ว
เห็น VTuber ดีกว่าน้องอะเออ
เรื่องของมึง
ไม่ง้อง้อทำไม
เออง้อไหมกูส่องไอจีกูทำไม
ไปทั่ว
มันไม่ดูหรอกมันมันอยู่กับหัวมันดู
โอ้
มีเลื่อยด้วยเหรอ
เฮ้ยเชนซอแมน
มันโผล่มาไม่หยุดเลยอ่ะกูต้องกูต้อง <coughs> instant domination
มัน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 ดูกิดแมนมากเกินไปหรือเปล่า
นั่นไดนาซีนอนไม่ใช่เหรอ
มันก็จักรวาลเดียวกันปะวะ
เออก็มึงเปิดให้กูดูว่ามึงความผิดที่มึงอ่ะ
เกี่ยวเหรอ
อะไรของพวกมึงเนี่ยเฮ้ย
เมื่อไหร่มันจะตายสักทีเนี่ยยากูจะหมดแล้วนะ
ลองยิงให้มันตายดิมันก็ตาย
เออก็นั่นแหละกูถามว่าเมื่อไหร่มันจะตาย
ล้มแล้วเตะปะ
ต้องชาร์จด้วยเฮ้ยอย่า
เออ
อ้าว
ตาย
ตายเลยโหนี่ไง Rider Kick
ใครๆก็ชอบโคโคนะแหม
ไอ้แจม
ไอ้เจมไหม
กูด้วย
น่าน
แหม
แซง
แอมชีเลเว่น
เสียงเงี้ยเหรอเสียงสำราญในลิฟต์เหรอ
เมื่อไหร่ก็ซิล่าไมนัสวันแม่งจะลงสตรีมมิ่งไทยวะ
กอซิลล่าลบหนึ่ง
นี่ไงมีภาคศูนย์หมดแล้วอ่ะ <laughs> ต้องมีภาคก่อนภาคศูนย์นะภาคลบหนึ่งเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลย Resident Evil ภาคลบหนึ่ง
โอ้ยเกี่ยวกับอะไรอะเล่นเป็นเวอร์กินเหรอ
เล่นเป็นอัลเบิร์ตมั้งไอ้
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์
Oh my god it's Albert Einstein Albert Einstein Oh my god
ที่เดียวแม่งโพสอะว่าไอแชร์จากหนึ่งปีแล้วทำ montage อะ montage Valorant อะโอ้โคตรตึงอะ
อย่าพูดถึงมันเลยขอร้องช่วงนั้นตอนนั้นไฟแรงมากแบบจะทำอาชีพแบบตัดรับจ้างตัด montage อะไรเงี้ยแต่นี้ไม่ทำแล้วเฮียกูกูเจอแต่คนขอตัด montage FiveM ให้เฮียกูเลยปิดปิดเพจนี้มาอย่าง มันแง่สายไฟลิ่นทำไมเนี่ย
สี่คิงลงมีใน Netflix เนี่ยมีภาคไทยปะวะ
ฮะ
ฟอร์ไนเซียน่ามีเลโก้จริงหรือวะ
ตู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 
เออ โล
เอ๊ะ
ฮอตมิล
เดี๋ยวกูไอ้ว่ามึงเกว่าตอบพาดิ
ฮะ อะไรอะไร
เรียบร้อยไอ้เหี้ยกูถามว่ามึงว่ามึงเป็นเกย์ว่ามึงตอบพาดิ มึงไปย้อนดูในไลน์ไม่เลยกูพูดจริงๆไงเหนือมึงดูได้เลย
ก็มึงพูดเบาอ่ะกูไม่ได้ยินเฮ้ย
เออได้ยินได้ยิน
เฮ้ยปลา คือ มึง ไม่เหยียบแล้วเอามือยื่นไปตรงนี้อ่ะ
เออพี่อุ้มพี่อุ้มรู้จักนวลปะ
คูเลเซอร์ดอกสาววู
เออนั่นแหละ
วูวู
เป็นเป็นเฟอร์รี่ไหม
อะไรของมึงกันเนี้ยอยากกินของหวานต้องเลียไอติมอยากกินเจมต้องเลียเอวะ
ตอนแรกมันมีปลาแค่สามตัวไม่ใช่เหรอมันโผล่มาจากไหนอีกสองตัวเนี่ย
ยำยำยำ
นี่แหละเหตุผลที่กูไม่อยากกินปลา
แล้วนี่แหละทำไมเหตุผลที่มึงโง่
ทำไม
หมู
ตลกนะครับ
ไอ้แจมึงเลิกส่งไอ้คนเอาปลาไหลยัดเย็ดกูดูสักทีเถอะ
ฮะ What ใครบอกเจอกูได้เดี๋ยวกูเจอกันไอ้สัสเดี๋ยวมึงเจอกูเจอบอสแน่เลย
ไหนบอสกิรเตีย
มึงเคยสงสัยไหมว่าทำไมมึงพูดมากจัง
กูเฮ้ยพิมพ์เฮ้ยพิมพ์จุดแล้วพิมพ์คือ S K U L L แล้วก็ double double กดอีกครั้งหนึ่งจนกลายเป็นรูปเนี้ย แนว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 
ไม่มีร่องรอยบอกว่าใครทิ้งข้อความนี้ไว้
เอ้าไม่มีร่องรอยเอาไม่มีร่องรอยแล้วมันขึ้นมาได้ยังไง
เฮียสองสองทุ่มครึ่งแมคโดนัลล์เปิดอยู่ปะวะ
เฮ้ยเหี้ยน้ำหนักเกินสัตว์
เป็นเม
แล้วแต่สาขา
เอ้ยพี่น้องมาดิ
ห่วย
เฮ้ยมาไง ฉันมาละ
บำบำบัดอะไร
โย่ เออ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  เหมือนกูกลัวมึงอะ ไอสัตว์จะทำสิ่งนี้มึงตอนมันวิ่งใส่กูดิ
น่าลงมาฉี่สาร
ฮะไก่ล่าง
มาละ
มึงรู้ไงว่าไก่ล่างยังไม่ได้ โอ้โหดูมันทำดูมันทำ
จวบจวบ อืม Underground
โอ้ยอีดอกอยากตายเหรอ
ไม่อยากตายอ่ะ
ในนั้นมีของอ่ะแว้
คุณคุณนะเนี่ย
กูว่าละ ยังไม่มา
ครับ
กลับไปก่อน เอาไม่ใช่ดีกว่าต้องลงไปเสียงที่ดีอ่ะ
ปีเตอร์
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
คนเล็กอะไรอย่างเงี้ย นิโกร แอคิวล่า
โย่ โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ความรักอะบางครั้งก็เป็นเรื่องของอารมณ์ทางเพศที่รุนแรง
อะไรอ่ะ
มึงว่าไอ้เจลปกติป่าวะ ความลับที่ถูกเปิดเผยจริงเหรอวะอยากจะรู้แล้วมันคืออะไร
ไอ้อุ้มเดี๋ยวกูส่ง Furry Thailand ไปให้ดูอีก
ไม่ต้องนี่ไงกระสุน เอส เอ็ม จี สามสิบนัด
อี
เฮ้ย แม่ครับผมเป็นอาชญากร
นี่มึงรู้ปะมันจะมีขั้นหนึ่งอะตอนอัพ Marvel Snap อัพการ์ด Marvel Snap อะมันจะขึ้นว่าโลโก้เปล่งแสงโลโก้เปล่งแสงเนี่ยมันพูดเงี้ย
ขอต่อยหน้ามึงทีนึงนะ ไม่รู้ดิ เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ
หมุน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  Skibidi จุดหมุนหมุน Skibidi Toilet อี พี หกสิบแปดทับหนึ่งมาแล้วพี่เพิ่งไปดูมาใครถามวะไม่มีใครก็อยากบอกจบนะแล้วเราใครอยากรู้
ทุกคนครับจริงๆแล้วกูมาจาก Fortnite
ใครอยากรู้
ใครถาม
เหนืออะไรครับแจม
โอ้ในไลฟ์กันเนี่ยแบบว่าอะไรครับแจมไม่ยนอกนอกนอกไลฟ์แล้วอะไรไอ้แจม
ชื่ออะไรวะมาเฟียมาเฟียเอมิเนมอะ
เฮ้ยมาเฟียหาดใหญ่โย่วันนี้เราจะมาพูดถึงความน่ากลัวของมาเฟียหาดใหญ่
หยุดเล่นมีมตายขอร้อง
นี่ไงหมาตัวเล็กไอ้อุ้มเป็นหมาตัวใหญ่ดิ มันมันเหมือนมันเหมือนแบบว่าหมาชิวาว่าแถวบ้านที่เป็นหมาตัวเมียของกูมันแบบว่าหลุดออกไปแล้วโดนหมาตัวผู้ตัวใหญ่ๆเห่าเพื่อที่จะ โดนปี้
แมวจับหนู ทอมแอนเจอรี่
ตื้อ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 
นี่เราลงมาช่วยจิวใช่ไหมน่าจะใช่
จูโดนอะไรนะโดนน้ำขังอะนะ
โดนโดนน้ำ <laughs> โดนน้ำขังโดนน้ำขังจริงๆอ่ะ
สวัสดีจ้าขอบคุณคุณอ่า เอ ซี แซด วาย วาย ที่สมัครสมาชิกนะครับผม
เอซีเซนไวไวสมัครมาเพราะอะไรครับถามน้องเดียวเอ้า
อะไร
ลืมสิ่งที่เคยทำไปทุกๆทีของชาวแชทพรีเมียมเลยว่ะ
ทำอะไรวะ
รับน้องใหม่ไง
เดี๋ยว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 อันนี้มึงส่วนตัวปะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ก็โดนยิงทุกคนอะถามคนอื่นดูดิคนอื่นก็โดน
รับน้อง เออ
เกียร์เทียสิบสิบวิอ๋อสิบวิ
มาโดนเริ่มแรกสิบวิอะแต่หลังจากนั้นกูไม่รู้ด้วยเรื่องของพวกมึงกันเลยทำตัวกันดีๆแล้วกันนะ
โคตรเฮียเลย
กูจะบอกให้ว่าทำไมกูไม่ชอบรีไวท์เพราะว่าตอนแรกแม่งอวยกันเต็มเลยว่าโอ้ยรีไวท์หนุกมากครับโอ้โหยสัตว์เอ้ย
ผ่านมาครึ่งเรื่อง
คือมาครึ่งเรื่องละไอ้เหี้ยหลังหลังเดดแมนระเบิดเท่านั้นแหละ
เออใครตด
ก็มีเสียงต้นด้วย
ทำไมคนแสดงเป็นโรบอคอปเขาแค่เล่นแข็งกันเลยขยับตัวโอ้โหก็จะขยับทีคือว่าไหม เดี๋ยวใส่เล่นให้ทำไม
แล้วกูเปิด TikTok มาอันแรกกูเจอกับไอ้ดำกระตุกหัวนม
ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
เกมรถแข่งอ่ะแบบเป็น เป็นไฟแบบตามพื้นไปเลย
อะไรอะวันยิตเลยปะน่ะ
กูว่าใช่
เออเออ
เรียบร้อย
วัน
บิดชิมครีมจุ่มนม
โอ้ยดักโอ้ยพอพอพอหำค่อยแข็งโอ้ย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 พอพอหำค่อยแข็งโอ้ย
I'm a mama wish list baby wish list baby let me know so I'm a wish list baby wish list baby here we go ตูตูตูรูรูไหลอันไม่หมดนี่
ไม่หมดนี่ถ้าเกิดมึงเพมึงก็ยังมีหนี่เหมือนเดิม
เปลี่ยนจากไม้หมดนี้เป็นไม้หมดนี่ไง เออแล้วเมื่อไหร่น้องกูจะเล่น Alan Wake จบวะ
กูก็อยากรู้เหมือนกัน กูบอกว่าโอ้ยมาไงวะ ไหนเสียงพี่ป๊อปไหนเสียง
ไอเดี๋ยวก่อนดิกูนอนอยู่
No เออ
ตาจริงใช่ไหม อ๋อได้แล้วยาบ้า
ผิดกฎหมาย
เหี้ยอะไรตกใจหมดไอ้สัตว์
อยู่ก็ตะโกนยาบ้า
เอากูได้ของผิดกฎหมายมั้ยกูได้ชื่อต่ออะไรอะ re Revolution ยาบ้าผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย
อะไรวะกูแค่จะเข้า อาร์ วี มารับของไอ้เหี้ยสิ่งแรกที่กูเจอเลยมันคือเขียนว่าอยากดูหำเกย์
Holy shit
โอ้ยโอ้ยหำคอยแข็งโอ้ย
โห ยาบ้า
ผิดกฎหมาย
อะไรของมันวะ
บอกให้รู้ไว้
หัวใจ
หัวใจรักจริง
ไม่เคยทอดทิ้งให้ใครเสียใจ
ใจ
ตัวผู้คนนี้
เรียกสละไอ
จะให้ทำไง โอ้
เหนื่อยกับพวกมึงมาไปดูแบงก์กาโม่ดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยโจมตี
ฉันให้มันทำได้แต่ก็รู้รู้ความหมาย
ความไม่ เหมือนกูเดินกลับมาที่เดิมเลยเฮ้ย
มันก็ไปไอ้หนูอย่าได้ช้า
เออฉันจะต้องกลับคำสัญญาที่เคยให้ไว้เพื่อเธอดังนั้นจะก้าวมาข้างหน้าไม่งั้นเพื่อเดี๋ยวเราจะได้มีปัญหาแต่เด็กอย่างเธอมันไม่เคย
เคยฟังใคร
คนอย่างฉันก็ไม่โง่ขนาดต้องมาตามใจงั้นเข้ามาทำให้ห้องนี้สั่นไหว คนที่ข้ารู้จัก
โดนดี
เรื่องทำได้เธอก็รู้ ความหมาย
ว่าเธอพยายามจะเหนื่อยกาย
แต่ว่าเธอเธอเธอน่ารำคาญ
ที่สุดมาสู่กันข้างในไม่มีทางสำเร็จไม่ว่าจะรอ
เท่าไหร่
ก็จะเริ่มใหม่ทุกครั้งที่สิ้นใจแต่ว่าฉันก็จะรอเธอตรงนี้อยู่เรื่อย
เรื่อยไป I know you made โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้
เอาไปร้องต่อ
ไม่เปิดต่อ
เฮ้ย ยาบ้า
ผิดกฎหมาย
เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว ยาบ้าผิดกฎหมายไม่มีใครพูดกูพูดเองก็ได้
ยาบ้า
น้องกูแม่งบางทีก็ควรพักนอนพักให้เยอะๆบ้าง
เปิดให้ดังกว่านี้ดิไม่ได้ยินเลย
ยาบ้า ผิดกฎหมายกฎข้อหนึ่งของไฟขับข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ข้อสองห้ามลักทรัพย์ข้อสามอย่าพูดปดข้อสี่ห้ามดื่มสุรา
ขับเครื่องบินเจ็ตเหรอ อ้าวกูเปิดข้างภาษี เฮ้ยโอ้อันนี้อันนี้ถูกกฎหมายอดเลย
ทำไมสีทองอะ
ยาบ้า
<laughs> ผิดกฎหมาย
นี่ไง
เอา
ยาบ้า
ผิดกฎหมาย
เออซึ่งยาบ้าผิดกฎหมายกูให้อะไรมาโอ้ความเสียหายไส้ยี มาเป็นละอะอัตราการยิงอีสาบ
อัตราการยิง <laughs> คนอีสานแล้วมันผิดยังไงคะ
อันอื่นมันไม่เป็นอีอะแต่ทำไมนี่มันเป็นอีอะ
คะแนนปะตัวแดงๆปะ
น้ำเวนอมสีแดง
เออมาเออเออมันมันไม่ใช่เวนอมนะครับมันเป็นลูกของเวนอมนะครับเรียกให้ถูกด้วยครับ
เงสกีมอะ
ก็เป็นลูกของวีนอมเหมือนกันครับเออเออเอ้ยเอ้ยอินซูลินอินซูลิน
เหี้ยอะไร
น้ำหนักเกินไงสไปเดอร์เกวนสวยสวยดีนะเออจริงๆไม่ได้ชื่อสไปเดอร์เกวนนะครับต้องเรียกว่าโกสสไปเดอร์นะนะครับ
เฮ้ย ยาบ้า
เออช่างมันเถอะ
เอ้า
ทีมฉันกำลังเข้าไป
มึงมาหยอกแล้วมึงจะต่อยกระจกทะลุเข้ามากระจกกันกระสุนนะเฮ้ยไม่ได้
ทุบกระจกทุบกระจก
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยหินยังต่อยมาแล้วแค่นี้ easy
ไอ้ภาคนี้ก่อนก่อนห้าห้าใช่เหรอ
เออแล้วดูมันทุบดิมันจะแตกไหมอ่ะ
เออเปิดแล้ว
อ๋อนึกว่าจะได้เห็นคลิปทุบกระจกออกมาแล้ว
I'm on a wish list baby wish list baby let me
Let me know
I'm on a wish list baby wish list baby here we go
Here we go
ตุ๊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  ว่าแต่เราสแกนไปทำไมวะสรุป
เอายา
ยาบ้า
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดอย่างนี้ยาบ้าผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมา ย
อุ้ยมูแฮะเฮ้ยอย่าแค่
เนี่ยมีดหมอ
อย่าแค่อย่าแค่อย่าก็เท่
อ้าว
อ้าวตายอ่ะ
ตาย
ตั้งแต่กูไปถึงที่กอแทมนี่กูก็แบบว่าอาชญาอาชญากรรมของคนอื่นหมดไปเลยเหลือแต่ของกู
<laughs> กูเลยต้องจัดการตัวเอง
เจอโจ๊กเกอร์ไหม
กูนี่แหละโจ๊กเกอร์เออฮ่าฮ่าฮ่าตัวตลก
เป็นโจ๊กเกอร์ที่เป็นตัวตลกอย่างเดียวได้ว่า
ยาบ้า
ผิดกฎหมาย
แม่งเอ้ยอยากเล่นกอแทม
เฮ้ยไลอัน
ไรอัน
ต่อจังเลย
ดึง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 
เฮ้ย ไรอันกอสซิ่ง I drive
And something inside you
ฉันไม่ยุ่งกับการปล้นฉันไม่พกปืนฉันขับ
ห้าห้าทีฉันเอาด้วยแต่หลังจากนั้นฉันไม่เกี่ยว
บางทีว่ากูชอบไลอันกอนลิงอยู่ในบาร์บี้ไอ
Hi เจน
Hi เคน
เคน
Hi บาร์บี้เอ้ยนี่ไงเจอแล้วยาบ้า
Hi บอบบี้ กฎหมาย
เฮ้ยโอ้มีตู้เพิ่ม เฮ้ยเว้ย
เออเออเป็นดีฟเออเออเออเป็นดีฟ
เออเป็นดิเฟสเตอร์
กูมีเรื่องอะไรอยากจะบอกพวกมึงวะ
ว่า
กูปวดขี้
See you guys.
ฉันที่กระสุนบางส่วนมาให้พวกนายแล้วอ่า อ๋อ
โอ้โห นี่ดิวะ
อ๋อนี่กระสุนเหรอ
ปิ้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรมั้ง
เอา เอาไอ้คิดนิ่งเลย
รีเกม
เฮ้ยแล้วไม่มีเฮียอะไรใช้กูเปิดทำไมเสียเวลา ยังไม่ตายกูว่าแล้ว
อ้าว ยังไม่ตายทั้งคู่เลย
But there was a third.
ฮะ
The final queen.
มึงยังเหลืออีกลำอีกเหรอแค่แค่เรือคนละลำก็พีแล้วไอ้นี่ยังจะมีอีกลำอีกยอมรับเลยว่าไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเลยเพราะว่ามัวแต่คุยกับเพื่อนเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูสรุปเอ้า ทำไมต้องให้ผู้หญิงหมุนนะคิดแรงเยอะกว่าจิวทำไมคิดไม่หมุน
คิดมองตูดอยู่ครับ อ่ะตัดยังไงวะน่ะทำไมตัดแล้วมันหลุดหมดเลยวะน่ะ
กูก็อยากรู้เหมือนกัน เฮ้ย <laughs> ยังจะเจอวะดิ ยาบ้า
น่าผิดกฎหมาย
เฮ้ยเหี้ยวาตาชิวะคอกกุดะ
โอ้โห
ไทยแลนด์อีกแล้วเหรอ
ไทยแลนด์โอ้ย
อืมแบบว่ายิงคำๆไปทีนึงนี่มันจะเป็นไรหรอ
เฮ้ย
โอเคมันไม่ขำ ทำไมกูแบบดูไม่มีความตื่นเต้นเฮียอะไรเลยวะแล้วดูช่องอื่นแบบอุ้ยอุ้ยมัน warp ได้อุ้ยอุ้ยคุณผู้ชมดูเนี่ยอุ้ยกูก็แค่เล่นเกมเหมือนที่กูเล่นปกติอะกูไม่ได้แบบ overact เหมือนคนทั่วไปที่เขาทำช่องกันโอ้ยไม่ตายทีวะ อาร์ พี จี นี่ทำทำอะไรมึงได้มั้งเนี่ย ทำอะไรมึงได้มั่ง หมดแล้วหมดแล้ว
หลังไม่เหลืองแล้วโอ้โหว้าว้าผีแล้วว้าผีแล้ว
นี่มัน warp ใส่กูครั้งแรกกูจับทางได้อะคิดดู
ฮะ
บอสมันอึดแบบปัญญาอ่อนมากอะ
เออ
มันอ้าวตายแล้วเหรอ
อ่าฮะ ฮะ
มึงบอก moveset อย่างโง่มึงมึงอย่าลืมว่าเกม
มันมันมันพอร์ตให้เครื่องพกพาเล่น
เกมเกมมันลงจากอะไรเกมมันลงจากอะไร
อ๋อ พี เอส
ต้นทางมันมาจากอะไรแล้วมึงเล่นในอะไร
พี ใน พี ซี
มันไม่รู้เรื่องเลยมันผิดที่กูละกูไม่ได้อ่านในเรื่องแล้วกูจะโหลดซับไทยมาทำไมวะเนี่ยเอเลเนอร์สองเฮ้ยเอเลเนอร์มีภาคสอง
So get away another way for you what
But how long will it last?
จุดเห่านี่เย็ดแม่ อารมณ์อะไรเป็นหน่วยเอก
เป็ด
รอด
เอ้ารอด <laughs> นี่ไง ปาเกอร์รอด
บี ซี เอ
เอาไอ้นี่ลาออก
โอไบรอันเรากูรู้แค่ตอนจบหาที่เรากับปาร์เกอร์รอดเออไอ้กูกูฟังสรุปมาหลายปีละมันก็ลืมมาละกูเลยรู้ไงว่าภาคเหี้ยนี่หักมุมเยอะมากกูจำได้ประมาณนี้แหละเป็นภาคที่แบบหักมุมเยอะสุดในซีรีส์อ่ะ นี่ไง ตัดมาที่ภาคห้า
พอเข้าภาคห้าไปแล้วก็เราก็จะเจอจาก
ใช้จาก Dead by Daylight จบแล้วคนดูอยู่สิบเอ็ดคนมันทนดูได้ยังไงวะเนี่ย คนเล่นไม่ไม่ยังจะหลับให้ได้โอเคความเห็นคือภาคนี้สนุกใช้ได้เนื้อเรื่องหักมุมเยอะดีการควบคุมลื่นไหลกว่าภาคห้าเยอะเนื้อเรื่องสนุก gameplay ก็สนุกข้อเสียคือกูหลงทางการอัปเกรดอาวุธก็สร้างสรรค์ดีอ่าให้เราไปเก็บแก้วบ้าผิดขึ้นมาส่วน ไอภาคต่อๆไปยังไม่ทราบว่าจะ live stream หรือว่าจะแบ่งเป็น part หรือว่าแบบอัดทีเดียวแล้วแบบตัดรวมทีเดียวเลยรวดเดียวจบเพราะว่าทำแบ่งเป็น part แล้วมันมันเหมือนมันเน้นเนื้อเรื่องมากเกินไปอ่ะแล้วแบบมันไม่ค่อยฮาอะไรเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องเออเขาก็ไปดูคนอื่นหมดแล้วมีอยู่สองเจ้าอ่ะเจ้าใหญ่ๆสีแดงกับสีน้ำเงิน
As I thought. Things
มันเห่าไอ้เหี้ยอะไรวะ